ผมจะเอาถุงดำครอบ ตัว photo switch นะครับ แล้วไฟจะต้องติดนะครับ ในสภาวะที่ตัว photo switch ทำงานปกตินะครับ เห็นไหมครับ ถ้าผมมองออกจะต้องดับนะครับ สวัสดีครับพบกับช่อง DIY by Art นะครับ วันนี้นะครับผมก็มี photo switch นะครับ มาพาเพื่อนๆต่อวงจรกันนะครับ เป็น photo switch แบบ 4 สายนะครับ ที่ตัว photo switch นะครับ จะบอกไดอะแกรมนะครับ ว่า load คือสายสีแดงนะครับ neutral เป็นสายสีขาวนะครับ แล้วก็ลายเป็นสายสีดำนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อวงจรกันเลยครับ ก่อนที่เราจะมาทำการต่อวงจรนะครับ มาทำความรู้จักกับตัวอุปกรณ์ก่อนนะครับ ตัวนี้ circuit breaker นะครับ ชนิด 2 pole นะครับ อันนี้ photo switch นะครับ ชนิด 4 สายนะครับ แล้วก็หลอดไฟที่ใช้ในการทดสอบนะครับ ผมใช้หลอด 3 วัตต์นะครับ ในการทดสอบนะครับ ครับ มาเริ่มต่อวงจรกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องต่อสายไฟเข้าที่ตัว circuit breaker ก่อนนะครับ ตัวมีสายลายและสาย neutral นะครับ ที่ตัว circuit breaker จะมีขั้วบอกนะครับว่า L กับ N นะครับ L ก็คือสายลายนะครับ ต่อมาก็สาย N นะครับ ต่อมาก็เป็นสายด้านออกจากตัว circuit breaker นะครับ ผมใช้สายลายเป็นสายสีน้ำตาลนะครับ neutral ผมใช้สายสีฟ้านะครับ ต่อมามาเข้าสายตัว photo switch กันครับ ที่ตัว photo switch นะครับ จะมีไดอะแกรมบอกนะครับผม R นี่ก็คือ red นะครับ คือสายสีแดงนะครับ ส่วน white นะครับ ก็คือสายสีขาวนะครับ ก็คือสาย neutral นะครับ ส่วนลายนะครับ ในที่นี้เป็นสีดำนะครับ จะเห็นสัญลักษณ์ B นะครับ ก็คือแทน black นะครับ คู่นี้นะครับ คู่นี้เป็นแหล่งจ่ายนะครับ ก็คือลายเข้าดำนะครับ neutral เข้าขาวนะครับ ส่วนนี้เป็น load นะครับ load ก็คือสีแดงนะครับ ขาวก็คือ neutral นะครับของ load นะครับ การต่อสายที่ดีนะครับ ควรจะใช้หมวกย้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างหมวกย้ำนะครับ หน้าตาของหมวกย้ำนะครับเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็สวมเข้าไปนะครับ สวมเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดันเข้าไปจนสุดนะครับ แล้วก็ใช้ คีมย้ำนะครับ ย้ำตัวหมวกนะครับ เนี่ยครับใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วก็กดย้ำนะครับ แต่ในที่นี้ผมไม่ได้ย้ำให้ดูนะครับเพราะว่าเป็นการทดลองเฉยๆนะครับ มาต่อกันครับ พันเสร็จแล้วก็พันด้วยเทปพันสายไฟนะครับ ต่อมานะครับ เป็นนิวตัน แล้วก็พันด้วยเทปพันสาย ก็จะได้แล้วนะครับด้านโหลดนะครับ ต่อมานะครับเหลือ2เส้นนะครับ ขออภัยครับ อันนี้เป็นด้านซอสนะครับก็คือ เป็นไฟจากตัว circuit breaker นะครับ จ่ายเข้ามานะครับ ดำก็คือเป็นลายนะครับขาวเป็น neutral นะครับ ฝั่งนี้เป็นด้านโหลดนะครับ โหลดแล้วก็เอา สายน้ำตาลนะครับ ซึ่งเป็นสายลายของตัวหลอดไฟนะครับ มาจ้ำกับสายสีแดงนะครับ แล้วก็พันด้วยเทปพันสายนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ใช้เป็นหมวกย้ำ เหมือนที่ผมได้แนะนำไปนะครับ ต่อมาก็จะเหลือแค่สายนิวตันนะครับ เดี๋ยววงจรผมจะไล่ให้นะครับหลังจากต่อเสร็จนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดสายก่อนนะครับ จะได้ไม่สับสนนะครับ คู่นี้ เป็นไฟที่วิ่งมาจากตัว circuit breaker นะครับ สีขาวเป็น neutral สีดำเป็น ลายนะครับจ้ำกับน้ำตาลกับฟ้านะครับ น้ำตาลก็คือลายนะครับ ฟ้าก็คือ neutral ส่วนแดงกับขาวสองเส้นนี้เป็นชุดที่จ่าย ไปให้โหลดนะครับ โหลดก็คือหลอดไฟนะครับ ขาวเป็น neutral แดงเป็นลายนะครับ เมื่อเราต่อเสร็จ แล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็น ประมาณนี้ครับ นี่เป็นตัวเบรกเกอร์นะครับ เพื่อนๆอาจจะงงนะครับว่าทำไมเปิดมาปุ๊บหลอดไฟติดเลยนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็คือหลอดไฟจะติดสักครู่หนึ่งนะครับ ประมาณไม่ถึง1นาทีนะครับเราจะดับไปต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับครับ ใช้ถุงดำนะครับ ที่แถมมากับตัวโฟโต้สวิตช์นั่นแหละครับ ในการทดสอบนะครับ ผมจะเอาถุงดำครอบ ตัวโฟโต้สวิทช์นะครับ แล้วไฟจะต้องติดนะครับ ในสภาวะที่ตัวโฟโต้สวิทช์ทำงานปกตินะครับ เห็นไหมครับ ถ้าผมมองออกจะต้องดับนะครับ ถูกต้องตามเงื่อนไขนะครับ แต่อาจจะ delay นานหน่อยนะครับ การต่อวงจรโฟโต้สวิทช์ก็จะมีเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปนะครับ ปุ่มกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามใกล้ๆนะครับ ช่วยกดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ